ล้มอีกกี่ครั้ง ก็ยังเดินต่อได้ ชีวิตไม่ได้วัดกันที่ใครไม่เคยล้ม แต่วัดกันที่ใครลุกขึ้นได้อีกกี่ครั้ง ไม่มีใครใช้ชีวิตโดยไม่เจอความผิดพลาด แต่ทุกครั้งที่ล้ม มันกำลังทดสอบ ว่าใจเรายังเชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่า คนล้มแล้วลุกได้ทุกครั้ง คือคนที่กำลังชนะอย่างเงียบๆ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียน ที่สอนให้เราแข็งแรงขึ้น เข้าใจมากขึ้น และมองเห็นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม เหมือนต้นไม้ที่ผ่านพายุ ยิ่งล้ม ยิ่งหยั่งรากลึก บางครั้งโลกอาจทำให้เราท้อ แต่จำไว้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างล่างตลอดไป ถ้าเรายังมีแรงก้าวต่อ แม้เพียงนิดเดียว เราก็กำลังขยับเข้าใกล้ความสำเร็จ มากกว่าคนที่หยุดแล้ว อย่ากลัวที่จะล้มอีกครั้ง เพราะทุกการล้มคือการฝึกใจให้แกร่งขึ้น และทุกครั้งที่ลุก คือการประกาศว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ นี่เป็นเพียงหนึ่งใน 10 บทเรียน ที่จะช่วยเปลี่ยนใจของเรา ให้พัฒนาตัวเองไปตลอดชีวิต ถ้าอยากฟังต่อให้ครบทั้ง 10 บทเรียน กดดูตรงรายละเอียดแคปชั่น หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องก้าวเล็กสู่ก้าวใหญ่ด้วยนะครับ